เพจในช่อง Chainy พาเที่ยวนะคะ สวัสดียามค่ำนะคะ วันนี้ Chainy อยู่ กรุงฮานอยนะคะ เมืองหลวงประเทศเวียดนามนะคะ Chainy ไลฟ์ สดครั้งแรกเลยนะคะ โอเค โอเค วันตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงแรมนะคะ โรงแรมก็อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ โอเค เรากำลังจะลงไปเที่ยวกันนะคะ กรุงฮานอยนะคะ โอเค ตาม Chainy มาค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ Chainy ไลฟ์สดนะคะ โอเค Chainy ก็ นะ ไหนบ้าง